ช่วงเช็คดวงรายสัปดาห์ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา วันนี้นะครับ ผมก็จะมาผ่าดวงของชาวราศีพฤษภรายสัปดาห์กันนะครับ ราศีท่านในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ โดยปกติชาวราศีพฤษภนะครับ เป็นชาวราศีผู้มีแกนหลักของกงล้อชีวิต ที่ทำให้ชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนไปได้ ชาวราศีผู้ที่ติดช้าเป็นการนานเป็นคุณ คิดช้าแต่จะไม่ผิดพลาด แม้แต่ความโกรธก็ช้า แต่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันละครับงานนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงการเงินกันก่อนเลยนะครับ ดวงการเงินในสัปดาห์นี้นะครับ การเงินอาจจะได้โชคลาภ แต่ก็จะเป็นระยะที่ควรละเอียดรอบคอบให้มากๆด้วยนะครับ และไม่ควรเชื่อใจใครง่ายๆ ทั้งการจากการฟัง การได้ดู หรือการทำสัญญาลงนามใดๆนะครับ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะไม่ถูกหลอก ที่จะหาเงินได้ง่ายขึ้น และในวันที่ สามถึงสี่ ก็ควรระวังนะครับ อย่าเผลอ อย่าประมาท และอย่าใจลอย เพราะอาจทำให้สูญเสียเงินทองของมีค่าได้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องการงานกันบ้างนะครับ ดวงการงานในสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ไปแล้ว การติดต่อสัมพันธ์ ก็จะอยู่ในระยะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือหากเข้าสังคมสังสรรค์กับมิตรสหายให้มากขึ้น ก็อาจจะได้หนทางที่จะทำมาหากินได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ และอาจจะได้งานใหม่ที่จะสร้างความมั่นคง เจริญก้าวหน้าให้มากขึ้นด้วย แต่ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ครับ อาจจะต้องเดินทางหรือมีนัดสำคัญ ก็อย่าประมาทเรื่องเวลา เพราะอาจจะทำให้ล่าช้า ที่จะทำให้ภารกิจนั้นล้มเหลวได้นะครับ และอาจจะเสียชื่อเสียงด้วยครับ เรามาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะครับ ดวงของความรักในสัปดาห์นี้นะครับ การเดินทาง การท่องเที่ยวระยะสั้นๆ ที่จะใช้เวลาไม่นาน จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์รักหวานโรแมนติกมากยิ่งขึ้นนะครับ คนโสดก็อาจจะได้พบรักเจอเนื้อคู่ แต่ก็ควรระวังหรือหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับเขาด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความศรัทธา ความเชื่อที่แตกต่าง เพราะจะอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทจนแตกหักกันไปเลยได้เลยนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของครอบครัวกันบ้างนะครับ ควรใส่ใจดูแลญาติผู้ใหญ่ให้มากขึ้น โดยเฉพาะที่มีโรคเรื้อรัง เพราะอาจจะมีผลทำให้อาการกำเริบขึ้นมาได้ด้วยนะครับ และในส่วนของสุขภาพนะครับ ดวงสุขภาพของท่านในสัปดาห์นี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ควรระวังเรื่องการรักสนุกนะครับ จะทำให้ทุกข์สาหัสนะครับ หากมีเพศสัมพันธ์ทางเพศโดยไม่ได้ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็อาจจะนำโรคร้ายแรงมาให้ท่านได้นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ ผมมีคำแนะนำมาฝาก จากวันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ปีนี้นะครับ ดาวศุกร์ดาวประจำของตัวของชาวราศีพฤษภนะครับ ก็จะมาโคจรร่วมสถิตกับดาวอังคารในเขตราศีกรกฎนะครับ ในเรือนแห่งจันทรา ซึ่งตามคำโบราณครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า ก็อาจจะทำให้มักละเหละหานเหินห่างหมางเมินกันกับคนรักนะครับ กับคู่ครองหรือญาติสนิทมิตรสหายด้วยนะครับ ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ พี่น้องชาวราศีพฤษภมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ของดวงในสัปดาห์นี้ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนดวงในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดดวงในสัปดาห์หน้ากันนะครับผม ส่วนสัปดาห์นี้ผมขอลาทุกๆท่านไปเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ